มันมีบักพริกลูกโดดด้วยเนาะ ปานไก่ KFC อร่อย กรอบจังเลย กรอบจังเลยจ้า ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนี่เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามให้ข่อยแน่กดให้ข่อยแน่พี่น้องเอ้ยอีต้นศาสตร์ข่อยแน่สาวอ้วนตัวน้อยๆ สวัสดีค่ะกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนเด้อจ้าเด้อสาวดาพากินพาแซ่บมาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มากินอาหารอีสานจุดๆแจ๊ดๆกันจ้าพี่น้อง หมกหน่อไม้ใส่หมูจ้าหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นพี่น้องจ้า หมกใส่ใบตองพี่น้องแม่ค่อยหมกให้จ้า บ่ได้เฮ็ดเผ็ดเนาะสีสันก็เลยสิบ่จี๊ดจ๊าดปานใดจ้าข่อยกินเผ็ดบ่ได้พี่น้องเผ็ดแล้วมันทรมานจ้า มากับไก่ทอดจ้ากระตากกระตาก มีน่องแล้วก็มีเครื่องในก็มีโครงไก่วิญญาณไก่จ้า <laughs> กินกับข้าวเหนียวร้อนๆจ้าพี่น้องพี่น้องจ้า มาแซ่บๆนำกันนะจ้าหมกหน่อไม้ใส่หมูจ้าหมกหน่อไม้ใส่หมูหมกหน่อไม้ใส่หมูจ้า มาจ้าข้าวเหนียวก็พร้อมจ้า เดี๋ยวเราสิมีอุปกรณ์มาเพิ่มบ่วงไว้ซด ปั่นข้าวเหนียวเลยจ้านี่ เบิ่งหมูสามชั้นพี่น้องเอ้ย หมูสามชั้นยั่วๆคนอ้วนพี่น้องมันบ่ห่างหมูสามชั้นหรอก หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น เลิศ พี่น้องเอียนเฉยแล้วว่า แบบว่า มันมีบักพริกลูกโดดด้วยเนาะ แซ่บพี่น้อง อาหารวัยเด็ก ตับทอดตับย่าง มันบ่อีหลีอีหลอบ่ได้กินได้พี่น้อง ผู้ใหญ่เป็นตัว เรากินเครื่องในไก่มันดอกยากว่าซั่น ปานไก่ KFC อร่อย กรอบจังเลย กรอบจังเลยจ้า สอกหาน้ำจิ้มก่อนพี่น้อง บ่ได้แกะใส่ถ้วย ขอวางไว้นี่หน่อย หมกหม้อก็ดีหมกใบตองก็ดีจ้ะ แซ่บ หอมผักอีตู่ กินมัน โครงไก่พี่น้อง โครงไก่ ย่านบ่ได้ยิน <laughs> ไว้เด็กอาหาร บาท นะ โครงละ20 บาท มีที่ไหนให้ถูกกว่านี้อีกไหมคะ เสนอมาเลยค่ะ ฉ่ำโบะ ว้าว ใช่เลย ไก่ทอดวัยเด็ก แซ่บพี่น้องโครงไก่ทอด นี่ก็ตำบักหุ่งเนาะ มักแทะกระดูกพี่น้องเอ้ย สองหมกใหญ่ๆเอฟๆเลยเนี่ย เบิ่งปุ่นนะ หน่อไม้อ่อนๆเลยพี่น้อง เสียดายหมูสามชั้น หั่นมาหน่อยเพิ่ม อย่ายากนะจ๊ะ ฉันกัดสิทธิ์เลยนะจ๊ะ ยังไม่ค่อยแซ่บหมกหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ไก่ทอดก็แซ่บ ข้าวเหนียวเบิดห่อหนึ่งอ่ะ หอมผักอีตู หมูสามชั้นพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย ลืม แบบ หมดเลย นี่ก็มะเขือเทศกับเขาตัวละพี่น้อง จ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้เด้อจ้าเด้อหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นจ้ากินกับข้าวเหนียวแล้วก็ไก่ทอด สาวดาต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้ามืดแอดแซดด้วยจ้ามื้อนี้ <laughs> ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนี่เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามให้ข่อยแน่กดให้ข่อยแน่พี่น้องเอ้ยอีต้นศาสตร์ข่อยแน่สาวอ้วนตัวน้อยๆ <laughs> ซ้ำนี่ละจ้าบ๊ายบายจ้า เอาไหม